ตอนที่ 1 ก็คือจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ข้อ1เนี่ยถามว่า ข้อใดกล่าวถึงอนุภาคไม่ถูกต้อง ข้อ 1 เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ อนุภาคจะมีความเร็วมากขึ้น 2 เมื่ออนุภาคก๊าซมีความเร็วมากขึ้น จะอยู่ห่างกันมากขึ้นที่ความดันคงที่ 3 เมื่ออนุภาคก๊าซมีความเร็วมากขึ้น จะมีความดันมากขึ้นที่ปริมาตรคงที่ 4 เมื่ออนุภาคมีความเร็วสูงขึ้น อนุภาคจะชนกันเองถี่ขึ้นด้วยแรงเท่าเดิม โจทย์ข้อนี้เขาถามถึงข้อที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดูอย่างข้อ 1 อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ จะเป็นส่วนที่ไปเร่งพลังงานทำให้พลังงานมันเพิ่มมากขึ้น เมื่อพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานศักย์หรืออะไรก็ตาม มันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานจลน์หรือว่าไคเนติกเมื่อมันต้องการความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น แปลว่าข้อที่ 1 ถูกต้อง ส่วนข้อที่ 2 เมื่ออนุภาคก๊าซมีความเร็วมากขึ้น จะอยู่ห่างกันมากขึ้นที่ความดันคงที่ อันนี้ถูกต้องนะคะในทำนองเดียวกัน ถ้ามันมีความเร็วมากขึ้น ความดันมันจะเพิ่มขึ้นถ้าปริมาตรคงที่ ถูก ก็เหลือข้อสุดท้าย ความเร็วของอนุภาคที่เพิ่มสูงขึ้น อนุภาคจะชนกันเองถี่ขึ้นด้วยแรงที่เท่าเดิม เมื่อมันมีความเร็วสูงขึ้น มันก็จะทำให้แรงเพิ่มมากตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 เนี่ยก็เป็นข้อเดียวที่ผิดนั่นเอง เรื่องต่อมานะคะ ดูที่ข้อ 2 นักเรียนทุกคนน้องๆ คงเคยสังเกตเห็นนะคะ เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายคำเตือนด้านข้างกระป๋อง caution แปลว่าคำเตือนนะคะ in the event of fire ก็คือมันอาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ข้อความในข้อใดเกี่ยวกับรูปนี้ ข้อความในข้อใดที่เกี่ยวข้องกับรูปนี้ ข้อ 1 เมื่อเพิ่มความดันสูงขึ้น ปริมาตรจะลดลง ข้อ 2 เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาตรจะเพิ่มขึ้น ข้อ 3 เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ความดันจะเพิ่มขึ้น 4 เมื่อเพิ่มความดันสูงขึ้น อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น ถ้ามีอยู่กับไฟ ไฟคือสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับ temperature ก็คือตัวของอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเราตัดช้อยข้อที่ 1 ทิ้งไปเลย เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือต้องเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะ มันจะทำให้ความดันภายในเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ถ้าสมมุติว่า เรากำลังกล่าวถึงกระป๋อง กระป๋องนะคะ มันเป็นระบบปิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ก็คือ วอลลุ่มมันจะคงที่ วอลลุ่มคือปริมาตรนะคะ เมื่อปริมาตรคงที่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันคือความดัน ความดันอย่างแก๊สเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าความดันภายในมันเพิ่มสูงขึ้น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันอยู่ไม่ได้นะคะ มันก็จะระเบิดออก แล้วก็เกิดกลายเป็น ไฟขึ้นมา การระเบิดออกตรงนี้ก็คือการขยายตัวของอากาศนะคะ ไม่ใช่แค่อากาศอย่างเดียวเนาะ ก็คือการขยายตัวของแก๊สชนิดต่างๆ ประมาณนี้แล้วมันก็จะนำมาซึ่งการระเบิด เรื่องต่อมานะคะ ข้อที่3 ถามว่าปรากฏการณ์ข้อใดที่ไม่ได้เป็นผลมาจากการระเหยของของเหลว ข้อ 1 หยดเอทานอลลงบนหลังมือแล้วรู้สึกเย็น 2 อากาศในตู้เย็น เย็นตลอดที่เสียบปลั๊กตู้เย็น 3 น้ำในโอ่งเย็นดินกว่าน้ำในโอ่งเคลือบ 4 เมื่อเราจับที่คีบน้ำแข็งในถังน้ำแข็ง คือน้องๆต้องดูปรากฏการณ์ข้อใดที่ไม่ได้เป็นผลมาจากการระเหยของสาร ตัวเรื่องของการระเหยของสารเนี่ยนะคะ มันเป็นปฏิกิริยาการดูดความร้อน ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราหยดเอทานอลลงไปบนหลังมือแล้วรู้สึกเย็น มันก็คือสิ่งที่ชี้แจงว่ามันคือปฏิกิริยาการดูดความร้อน อากาศในตู้เย็นเย็นตลอดเวลาที่เสียบปลั๊กตู้เย็น อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ โดยในกรณีของข้อที่2ตัวนี้นะคะ มันจะเกิดมาจากการระเหยของน้ำยา น้ำยาที่ใช้ในการทำความเย็น ส่วนข้อ3นะคะ น้ำในโอ่งดินจะเย็นกว่าน้ำในโอ่งเคลือบ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การที่โอ่งเนี่ยมันมีรูพรุนทำให้น้ำสามารถระเหยได้ดี แต่ข้อสุดท้ายเมื่อเราจับที่คีบน้ำแข็งในถังน้ำแข็งแล้วเราจะรู้สึกเย็นถูกไหม กรณีนี้ถึงแม้ว่าเรารู้สึกเย็นเหมือนข้อที่1แต่ การจับที่คีบน้ำแข็งเป็นคุณสมบัติในการนำ อุณหภูมิหรือเราเรียกว่าการนำความร้อนของ วัตถุเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็คือช้อยข้อที่4 ข้อ 4 โลหะ A นะคะที่มีมวลอยู่ 1 กรัม มีอุณหภูมินะคะสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียส จะต้องใช้ความร้อน 0.1 แคลอรี่ โลหะ B นะคะมวล 1 กรัม มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียส ต้องใช้ความร้อน 0.5 แคลอรี่ หมายความว่า ถ้าเราวิเคราะห์แค่โลหะ A กับ B เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวของโลหะ A นะคะสามารถที่จะเพิ่มอุณหภูมิได้ง่ายกว่าโลหะ B ถูกไหม เพราะมันใช้ความร้อนน้อยกว่านะคะทีนี้ถ้าโลหะ A และ B มวลอย่างละ 10 กรัม จากเปรียบเทียบ 1 กรัมนะ 10 กรัมเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเท่ากัน ข้อใดข้อสรุปใดที่ถูกต้อง ข้อ 1 โลหะ A และโลหะ B ใช้พลังงานความร้อนเท่ากัน ข้อ 2 โลหะ A ใช้พลังงานความร้อนเป็น 0.2 เท่าของโลหะ B 3 โลหะ A ใช้พลังงานความร้อนเป็น 5 เท่าของโลหะ B 4 ไม่มีข้อสรุปใดถูกต้อง สมมุติน้องๆดูตรงนี้ โลหะ A มวล 1 กรัมนะคะ มีค่าของอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือต้องใช้ 0.1 แคลอรี่ ไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจะเอามามวลเท่าไหร่นะคะ ถึงเอามวล 10 กรัมเราก็ต้องคูณ 10 เข้าไปอยู่ดี โอเคไหม ดังนั้นเราจะพิจารณาแค่ที่ 1 กรัมนี่แหละ ว่าถ้ามันจะเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเท่ากัน คือถ้ามันเพิ่มอุณหภูมิ 1 องศาเท่ากัน การเพิ่มอุณหภูมิ 1 องศาเท่ากันนะคะสำหรับโลหะ A ก็คือใช้ 0.1 โลหะ B ใช้ 0.5 นะคะ ดังนั้นถ้าเรานำมาเปรียบเทียบว่าโลหะ A ใช้พลังงานความร้อนเป็นกี่เท่าของโลหะ B เราก็จะได้เป็น A ต่อ B นะคะ ก็คือ 0.1 ต่อด้วย 0.5 1 ส่วน 5 มีค่าเท่ากับ 0.2 เท่า คำตอบก็เลยเป็นช้อยข้อที่ 2 นะคะ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ